คอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้ขยายผลจากปมขโมยรังนกที่จังหวัดพัทลุงสู่ธุรกิจสัมปทานรังนกที่มีทั้งการทุจริตและอำนาจมืดเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสมจิต นวเครือสุนทรครับ
ผมเองก็เคยถูกยิง M16 ขู่ 2-3 ชุดที่จังหวัดพัทลุงนี่แหละเมื่อประมาณสัก4 ปีมาแล้ว แต่พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าสักพูดว่ามันเป็นสีดำๆไหมเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนนะแต่ว่าไม่ทั้งหมด พยายามเปิดออกมาแต่ว่าเปิดไม่หมด
เป็นคำบอกเล่าของอาจารย์เกษมจันดำนักวิจัยสนามด้านมนุษยวิทยาที่ศึกษาเรื่องราวของนกอีแอ่นมายาวนานหลายสิบปีชี้ให้เห็นถึงธุรกิจสัมปทานรังนกที่มีลักษณะกึ่งผูกขาดเพราะมีแค่ไม่กี่บริษัทที่ทำและที่สำคัญแม้จะมีชื่อ2บริษัทสามารถส่งออกไปประเทศจีนได้แต่ความจริงมีเพียงแค่บริษัทเดียวเท่านั้นที่สามารถส่งออกรังนกไปยังแดนมังกรได้
ทีนี้ไอ้บริษัทหนึ่งนะเป็นบริษัทอีกตัวหนึ่งมันบริษัทตัวเล็กซึ่งเขาส่งไม่ได้เขาส่ง เฉพาะรังนกบ้านเท่านั้นแต่ถ้าเราไปดูเผินๆเนี่ยมันดูเหมือนว่าส่งได้ทั้งสองจังหวัด
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าวันนี้ณวันนี้ที่กำลังปิดอยู่
เหลือแค่บริษัทเดียว
ก็เป็นส่งออกบริษัทเดียวก็คือ เป็นบริษัทของรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่อยู่ในรัฐบาลปัจจุบัน แล้วก็มีบริษัทย่อยได้สัมปทานอยู่ที่ ชุมพรด้วย แต่ใช้ชื่อคนอื่น
สำหรับปัญหาการขโมยรังนกที่จังหวัดพัทลุงที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงรอยต่อรอการประมูลรอบใหม่ระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 9 กันยายน จนตกเป็นข่าวครึกโครมช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นสิ่งที่จะเป็นปัญหามากคือตลอด 3 เดือนนั้นมีการทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นระยะเพื่อให้เฝ้าระวังไม่ให้มีการลักขโมยรังนกจนนำไปสู่การจัดเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมเฝ้าถ้ำใช้งบประมาณไปกว่า 4.9 ล้านบาทแต่สุดท้ายกลับจบลงตรงที่มีการขโมยรังนกพร้อมมีการเผยแพร่คลิปเสียงที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่เปิดทางให้มีการเคลื่อนย้ายรังนกจึงดูเหมือนว่าภาครัฐจะหนีความรับผิดชอบไปไม่พ้น
เดี๋ยวก็ไปเอาคนออกทางนั้นแต่เดียว
อ๋อซึ่งเขาอยู่ข้างในอยู่
แล้วก็อยู่ข้างในแต่ไม่ต้องเร่งไรไม่ต้องบอกคนเรื่องเพราะอันนี้ก็ตามเขาของกลางเนี่ย
ที่จริงการลัก ขโมยรังนกช่วงรอยต่อระหว่าง สัญญานี้มีข่าวคราวกันมาตลอดนะครับแต่ว่าไม่รุนแรงหนักหน่วงเท่าครั้งนี้ ครั้งนี้นี่เข้าไปก่อไฟเข้าไป ใช้ ชีวิตไปอยู่ในถ้ำนานมาก แต่ว่าผมเชื่อโดยสนิทใจครับว่า ไม่มีคนเข้าไปลักได้โดยเจ้าหน้าที่ไม่เปิดทาง และปรากฏคลิป ที่มีการปล่อยกันนะครับขณะนี้มีการปล่อยคลิป ให้แสดงให้เจ้าที่เห็นว่า แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ในร่วมด้วยเพราะมีคลิปออกมาเนี่ยคลิปสั่งให้เจ้าหน้าที่ปล่อย ให้กับคนไปขโมยรังนกออกมา แล้วก็บอกว่าการลัก เป็นลักเข้ากองกลาง
แม้ในขณะนี้จะจับกุมแก๊งขโมยรังนกได้แล้วแต่ในมุมของผู้ศึกษาเรื่องนกอีแอ่นมายาวนานกลับมองว่าโอกาสที่คนเหล่านี้จะรอดพ้นความผิดมีสูงมาก
เพราะว่า ตามกฎหมายที่ศาลเคยพิพากษาไว้เป็นแนวนี่ก็คือว่าคนที่ไปเก็บรังนก ในถ้ำ ถือว่าไม่ได้ขโมย รังนก
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
การขโมยรังนกต้องถือว่าไปขโมยจากบริษัทสัมปทานที่เก็บมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็กลายไปเป็นการเข้าไป เก็บรังนกในแหล่งธรรมชาติซึ่งไม่ได้รับอนุญาต พอไปพิจารณาถึงสูงสุดเนี่ยสู้กันแล้วเนี่ยก็คิดว่า เรื่องนี้มันเป็นการแสดงละคร ให้คนที่เขาไม่รู้ดูกันมากกว่า เพราะถึงที่สุดมันเอาผิดอะไรใครไม่ได้
นอกจากข้อสังเกตว่าคดีนี้อาจจบลงตรงที่เอาผิดใครไม่ได้แล้วอีกประเด็นที่มองข้ามไม่ได้คือรัฐอาจจะเสียค่าโง่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้บริษัทเอกชนที่ได้รับสัมปทานหรือไม่สุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรสังคมต้องร่วมกันติดตามและตรวจสอบคอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ